อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าประสบการณ์หลอนมาให้ผู้ชมได้รับฟังกัน ถ้าอย่างไงพวกเรามารับชมพร้อมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อปาล์ม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย เมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมา คุณพ่อทำอาชีพขับรถสองแถว ช่วงนั้นมีคนจ้างเหมาให้ไปส่งที่จังหวัดสุโขทัย หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน ผมก็ขึ้นไปช่วยคุณพ่อเก็บของ เก็บขยะบนรถ ผมเห็นใบหนาดกองอยู่เต็มหลังคารถสองแถว ด้วยความสงสัย ผมก็ได้ถามคุณพ่อออกไปตามตรง พ่อ อันนี้ใบอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าใบหนาด คนทางนู้นน่ะเขาเอาไว้กันผีกะ ผีกะ คืออะไรเหรอพ่อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คุณพ่อจึงเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมด ที่คุณพ่อได้ไปเจอมาให้กับผมฟังว่า
นะนะ แม่ให้ฉันมาถามว่าจะเหมารถน้าไปสุโขทัยน้าคิดเท่าไหร่
น้าคิดราคากันเอง ไม่ต้องห่วงหรอก ว่าแต่ไปเที่ยวกันเหรออีหนู
ไม่ใช่หรอกจ้า พอดียายหนูแกกำลังป่วยหนัก แกเลยบอกแม่ให้มาเหมารถไปส่งที่สุโขทัย แกจะกลับไปหาลูกหลานไปจัดการเรื่องมรดกอะไรทำนองนี้แหละจ้ะ ถ้าเป็นพรุ่งนี้นะสะดวกไหม
สบายอยู่แล้ว พรุ่งนี้ใช่ไหม ได้เลย ไม่มีปัญหา คุณพ่อตกลงที่จะไปส่ง รุ่งเช้าก็ออกเดินทางกัน หลังจากที่ไปถึง ลักษณะบ้านไม่ได้ใหญ่โตมากนัก เป็นบ้านไม้ยกสูง มีลูกหลานของคุณยายอาศัยอยู่หลายคน คุณพ่อช่วยพยุงคุณยายไปนอนที่ใต้ถุนบ้าน มีชาวบ้านแวะเวียนเข้ามาถามอาการของคุณยาย หลายต่อหลายคน แต่มีคุณยายคนหนึ่ง ซึ่งคุณพ่อดูแล้วกลับรู้สึกแปลกๆ โดยคุณพ่อได้ยินชาวบ้าน เรียกคุณยายคนนี้ว่า ยายสาย ยายสายก็เข้ามาเยี่ยมเหมือนกับคนอื่นๆ ที่มาเยี่ยมคุณยายท่านนี้
ได้ข่าวว่าไม่สบายเหรอ แกเป็นอย่างไรบ้างล่ะ
แต่ที่คุณพ่อรู้สึกว่ามันแปลกๆ เพราะเห็นว่า ยายสายได้เอามือลูบท้องของคุณยายคนที่ป่วย แล้วจ้องมองด้วยสายตาที่ไม่ปกติ เป็นสายตา ที่เหมือนกับ จะหวังอะไรสักอย่างในตัวของคุณยาย หลังจากนั้นยายสาย ก็หันไปมองหลานของคุณยาย ที่นั่งอยู่ข้างๆซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณสิบสองขวบ และคุณพ่อ ก็สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่า คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ยายสาย ดูจะระมัดระวังตัวกันเป็นพิเศษ ซึ่งดูแล้วก็ยิ่งทำให้รู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก เวลาย่างเข้าช่วงเย็น คุณพ่อต้องอยู่ที่นี่อีกสามวัน เพื่อรอรับกลับ แต่เนื่องจากบ้านหลังนี้ไม่ได้ใหญ่โตมากนัก และก่อนเข้าหมู่บ้าน จะมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆอยู่แห่งหนึ่ง ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตร คุณพ่อคิดว่าจะไปนอนพักที่นั่น แต่พอคิดได้เช่นนั้น อยู่ๆคุณพ่อก็รู้สึกเหมือนมีไข้ขึ้น เนื้อตัวสั่น ปวดตุ๊บๆที่ตรงกระหม่อม ทุกคนที่บ้าน จึงให้คุณพ่อกินข้าวกินยา แล้วกางมุ้งให้นอนในบริเวณบ้าน คุณพ่อเข้านอนเวลาประมาณสามทุ่ม รุ่งเช้าของอีกวัน หลังจากที่คุณพ่อตื่นนอน หลานสาวคุณยายได้เข้ามาถามคุณพ่อ ด้วยท่าทีที่แปลกใจ
ลุงลุง เมื่อคืนทำไมลุงถึงลุกขึ้นมานั่งอยู่ข้างยายล่ะ
เอ็งพูดอะไรอ่ะ ลุงไม่เข้าใจอ่ะ
ก็เมื่อคืนตอนที่หนูลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนดึก หนูเห็นลุงนั่งขัดสมาธิแล้วโยกตัวไปมาอยู่ข้างๆยาย หนูเลยสงสัยว่าลุงลุกขึ้นมาทำไม
คุณพ่อรู้สึกตกใจกับเรื่องที่ได้ยิน พยายามนึกว่าเมื่อคืนตนเองทำอะไรแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ก็นึกเท่าไรก็นึกไม่ออก แต่ถ้านี่เป็นความจริง สงสัยแล้วว่า ยายสายน่าจะเป็นสาเหตุของเรื่องนี้หรือเปล่านะ เมื่อคิดได้ดังนั้น คุณพ่อจึงได้ไปถามลูกหลานของคุณยายว่า ยายสายแกเป็นคนยังไง จึงได้ความว่า
เขาว่ากันว่ายายสายแกเป็นคนมีวิชา ที่บ้านของยายสายจะเลี้ยงผีกะไว้
ฮะ ผีกะงั้นเหรอ
ใช่แล้ว ผีกะมันก็จะคล้ายๆผีปอบแหละ แต่ผีปอบอะมันคือคนที่เล่นของแต่ของย้อนเข้าตัว ส่วนผีกะคือผีที่เขาใช้อาคมเลี้ยงไว้ใช้งาน
ฉันก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ย
พูดถึงยายสายนะ คนในหมู่บ้านเคยสังเกตความผิดปกติของยายสายเหมือนกัน ครั้งหนึ่งชาวบ้านก็เคยพายายสายไปให้พระสายธรรมที่วัดอยู่สิงห์บุรีอ่ะ แต่พระท่านบอกว่ารักษาให้ไม่ได้
เอ้า ทำไมอ่ะ
พระท่านว่ายายสายแกถอดของทิ้งไว้ในบ้าน ที่ไปหาพระท่านก็มาแต่ตัวมันก็ไม่มีประโยชน์เลย
เออ แปลกดีเหมือนกันแฮะ
เรื่องมันยังไม่จบนะ ครั้งหนึ่งชาวบ้านอยากลองพิสูจน์ความจริงโดยการแกล้งอุ้มไก่ไปเดินเล่นแถวๆหน้าบ้านของยายสาย สักพักยายสายโผล่ออกมาจากบ้านทำตาโตเข้ามาขออุ้มไก่บ้าง ชาวบ้านคนนั้นก็ยื่นให้อุ้มเลยนะ ยายสายแกอุ้มไก่เดินไปเดินมาอยู่พักหนึ่งแล้วก็คืนให้ เจ้าของไก่เลยลองเอาไก่ตัวนั้นไปเชือด ปรากฏว่าไก่ตายทันทีที่โดนมีดแทงเข้าผิวหนัง และไม่มีเลือดไหลออกมาสักหยดเลย
คุณพ่อจึงเล่าเรื่องที่เด็กเห็นตนเอง นั่งโยกตัวไปมา อยู่ในมุ้งของคุณยายกลางดึกให้ฟัง พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจเกี่ยวข้องกับยายสายก็เป็นได้
ฉันว่าไม่ใช่หรอก เพราะว่าในบ้านหลังนี้จะเก็บอัฐิของคนตายไว้ทุกรุ่น ฉันว่าน่าจะเป็นผีบรรพบุรุษของที่บ้านนี้มาเข้าสิง จะได้คอยกันยายสายมาให้แอบย่องขึ้นบ้านตอนกลางคืน เพราะผีกะมันจะเลือกกินเฉพาะคนที่อ่อนแอ กำลังจับไข้ได้ป่วย หรือคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
แล้วทำไมต้องมาสิงฉันด้วยอ่ะ
ฉันว่าเพราะว่าที่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง ไม่มีผู้ชายเลยสักคน พอมีผู้ชายเข้ามาก็เลยเลือกร่างผู้ชาย จะได้กันยายสายได้ไง เออ พูดถึงเรื่องแอบย่องขึ้นบ้าน เคยมีครั้งหนึ่ง ชาวบ้านที่อยู่บ้านข้างๆยายสาย ตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นยายสายนั่งยองๆอยู่นอกมุ้ง จ้องตาเป็นมัน แต่ลักษณะตอนนั้นจะน่ากลัวกว่าเดิมมาก เขาว่าใบหน้าเหี่ยวย่นกว่าปกติ ไม่มีตาสีขาว แยกเขี้ยวยิงฟันอยู่ตลอดเวลา สักพักก็กระโดดออกจากทางหน้าต่างไปเอง
คุณพ่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด แกบอกว่าขนลุกมากๆเลยครับ เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวมาก วันเดินทางกลับ ลูกหลานจึงไปขนเอาใบหนาดมากองไว้เต็มหลังคารถ เพราะกลัวผีกะจะตามกลับมาด้วยเรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละครับ
ขอขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าสนุกๆของคุณปาล์มมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆสนุกกันนะครับ และขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ